ทิศทางในเรื่องของการ
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน นำโดยนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้อำนวยการอพท.จัดกิจกรรมสร้างกระบวนการขับเคลื่อนในระดับชุมชนท้องถิ่นเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาเมืองอุบลราชธานี เป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านดนตรี โดยมีศิลปินแห่งชาติปอฉลาดน้อยส่งเสริมหมอลำพื้นบ้าน พ่อรังสรรค์บ่งงาม กลุ่มแม่บ้านทอผ้า กลุ่มสื่อมวลชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ด้วยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ได้ดำเนินกิจกรรมการศึกษาศักยภาพและความเหมาะสมของเมืองที่สามารถพัฒนาสู่การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก โดยวิเคราะห์ศักยภาพและความเหมาะสมของเมืองในพื้นที่พิเศษของอพท.และเมืองในพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษ ซึ่งจากผลการศึกษาดังกล่าวพบว่าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองที่มีศักยภาพสามารถเตรียมความพร้อมและพัฒนาไปสู่การเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านดนตรี ดังนั้นในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อพท.จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมสร้างความร่วมมือกับเมืองที่เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ภายในประเทศไทย ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการสร้างความร่วมมือระหว่างเมืองที่มีศักยภาพในพื้นที่พิเศษของอพท.และพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษกับเมืองที่เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ภายในประเทศไทยในด้านประเด็นต่างๆที่สอดคล้องตามองค์ประกอบของใบสมัครการเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก
ค่ะ
กดไลค์สักรูปครับคุณพ่อกดไลค์หน่อยครับ
โอเคค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม